ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นช่วงสุดท้ายของคลายทุกข์ประชาชนวันนี้
ไวนะคะ
เชิญท่านโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าใครโทรมานี่ขอเรียนว่า ผมไม่รับนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในการออกรายการอยู่
ค่ะมีโทรเข้ามาที่มือถือนะคะต้องรอให้จบรายการก่อนนะคะ
หลัง เออครับ
ยี่สิบนาทีนะครับ
นะคะเออนะหลังสิบเอ็ดโมงแล้วกันนะคะให้ท่านขึ้นรถก่อน
ครับ ครับ เพราะงั้นเรื่องเรื่องเรื่องกฎหมายนี่อยากจะกราบเรียนท่านอย่างเมื่อวานนี้ให้ทางผมก็ มีกำหนดหลักเกณฑ์ว่าจะคือเรื่องกฎหมายคลายทุกข์
ค่ะ
ประชาชนคดีอาญาเนี่ย
ค่ะ
จะทำเป็นเล่มสอง แล้วอาศัยคุณนัทไปหาค้นมา เดี๋ยวต้องไปปรับปรุงใหม่มันต้องต้องแยกจะแยกให้เห็นเลยว่าไอ้เรื่องประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะท่านผู้ชม มันจะมีโทษอย่างเช่น ปลอมแปลงเอกสารเนี่ยโทษจำคุกยังไงเราจะเขียนว่าองค์ประกอบยังไงผิดยังไงมีศาลฎีกาว่ายังไง
ค่ะ
ครับ
ให้รู้ว่าพรากผู้เยาว์ผิดไม่ผิดยังไงอายุเท่าไหร่มีข้อยกเว้นยังไง
ค่ะ
หมิ่นประมาทเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับจะเขียนไว้แล้วก็วิธีพิจารณาความอาญานี่ท่านก็ควรรู้
ค่ะ
เช่นเรื่องของการสอบสวน
เรื่องคดี
เริ่มต้นยังไงแล้วถูกเขาแจ้งก่อกล่าวหาเราไปเสร็จจะประกันตัวทำยังไงไปชั้นอัยการดำเนินคดีชั้นอัยการชั้นสอบสวนยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถึงชั้นศาลยังไงอุทธรณ์ฎีกาอย่างไร
นะคะ
จะเขียนไว้หมด
จะได้เตรียมตัวก่อน
จะจะได้รู้ไงถ้าเราเป็นผู้เสียหายแล้วขอเป็นโจทก์ร่วม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องผู้ว่าสั่งไม่ฟ้องเราฟ้องเองได้อะไรอย่างนี้ทำยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องสองเรื่องเนี่ยทั้งกฎหมายอาญาและก็วิธีพิจารณาความอาญามันเป็นประโยชน์
ค่ะ
ครับ
และอาจจะให้คุณณัฐพงศ์คอยดูที่ว่า คำบังคับ
ค่ะ
หมายความว่าตอนบังคับคดี
ค่ะ
เสร็จแล้วทำยังไงเนี่ยอาจจะให้ดูเอา
ครับ
นะคะ
มีสายคุณ
ค่ะ
คุณคมเดชจากโคราชครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญครับท่าน
ผม ผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับล้มละลายนิดครับอาจารย์
ครับเชิญฮะล้มละลายครับ
คือว่าเอ่อผมถูกพิพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไปแล้วนะครับ
ครับผม
และต่อมาผมมีอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อครับ
วันที่สามสิบกันยายนห้าสามนะครับ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุเสร็จแล้วก็ต่อมาอีกประมาณห้าเดือนเดือนกุมภาเนี่ยฮะ
ครับ
กรมบังคับคดีได้เรียกเจ้าหนี้มาประชุม ฮะประชุมเพื่อแบ่งแบ่งแบ่งทรัพย์นะฮะ
ครับ ครับ
เเสร็จแล้ว ศาลก็สั่งผมล้มละลายนะฮะ
ฮะครับ
ต่อมาปีกว่าๆปีครึ่งเนี่ยฮะเพิ่งจะเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
แล้วเป็นไงครับ
ปรากฏว่าบริษัทประกันภัยได้เรียกร้องค่าเสียหายมา
อืม
นะครับทีนี้ผมก็เลยบอกว่าขณะนี้ผมอยู่ในลักษณะของบุคคลล้มละลาย
ครับ
ถ้าจะมีอะไรก็ต้องไปติดต่อที่กรมบังคับคดีเพราะว่า
ครับ
ได้เรียกเจ้าหนี้ทั้งหลายมาประชุมแล้วแต่ว่าแต่ว่าบริษัทไม่มาก็ ก็มันน่าจะจบไปแล้วผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับถูกต้องหรือเปล่าไม่ทราบครับ
ครับ ครับ เอาตอบ
ครับเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เป็นผู้ดำเนินการต่อสู้คดีให้ครับก็ต้องไป ดำเนินการขอชำระหนี้รับชำระหนี้จาก
คือหมายความบริษัทประกันต้องไปขอรับชำระหนี้จาก
เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
กรรมการพิทักษ์ทรัพย์
ครับ
นะครับ หมายความว่าเราหมดแล้วนี่
มันเราไม่มีสิทธิ์ต่อ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์แล้วแต่มันจะมีผลว่าถ้าเราจะเป็นหนี้อยู่
ไป
นะครับ ล้มละลายพ้นสามปีพ้นแต่ถ้ามีหนี้อยู่เขาก็ตามยึดทรัพย์ได้ถ้ามีทรัพย์สิน
ครับ ออกครับ
ก็ตอนนี้ภรรยาลูกมีไหมล่ะ
เออมีมีมีครับแต่ว่าทรัพย์สินตัวผมเองไม่มีครับ
ต่อไปก็อย่างนี้ ถ้าก็ต้องมีอะไรก็ให้ลูกนั่นแหละ
ค่ะ
หรือถ้าเมียหย่ากันก็ให้เมียนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะครับเพราะงั้นไอ้ตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่เขาบังคับคดีนะฮะ
ครับอาจารย์
นะคะ
ครับแต่คดีของบริษัทประกันภัยที่ผมเกิดอุบัติเหตุนี้เอ่อถือว่าจบเลยครับ
มันไม่ใช่
ไม่ไม่จบนะครับ
ไม่ไม่จบต้องให้เขาไปฟ้องกันที่พิทักษ์ทรัพย์นะฮะเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ต่อให้เขาดำเนินการตามนั้น แต่โดยความปลอดภัยคุณล้มละลายแล้วก็อย่าให้มีทรัพย์สินอีกเท่านั้นแหละ
ค่ะ ถ้ามีก็
นะครับ
ยึดได้อีกใช่ไหมคะ ถ้ามี
ครับถ้ามียึดได้อีกครับ
นะคะ
อ๋อครับครับ
โชคดีนะคุณเขมียดนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
เอาสู้ใหม่สู้ใหม่
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สู้ใหม่ล้ม
ครับครับ
สู้ๆค่ะ
ล้มแล้ว ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับ
ล้มแล้วลุกค่ะล้มแล้วลุกนะคะ
ครับ
คนเรามันไม่แน่ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน
ก็ที่ที่ล้มนี่ก็เป็นหนี้เรื่องเรื่องบ้านนะครับกู้เขามาล้านหนึ่งเขามาฟ้องสองล้าน
เอาไม่เป็นไรเราสู้ใหม่ครับสู้ใหม่สู้ใหม่
ครับครับ
เป็นกำลังใจค่ะ
ครับครับ ครับอาจารย์ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทุกท่านครับครับ
ก็อย่างที่บุรีรัมย์เคยมี
ค่ะ
เรื่องเก่านานแล้ว
ครับ
อืม
พอล้มละลายเสร็จ สามีล้มละลายก็หย่ากับภรรยา
ค่ะ
ต่อมาภรรยาก็ลูกไปทำมาหากินร่ำรวยมีเงินตั้งเป็นร้อยล้านเดี๋ยวนี้ตั้งหลายร้อยล้าน
ครับ
รักสามีกลับมาไหม <laughs> ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ไม่เข้ามาโดยนักยาแต่ที่ว่าทมีขึ้นมาเขาบอกไม่ใช่เมีย
<laughs> นะคะ มีสายมารออีกหนึ่งสายนะคะ จากนครสวรรค์หรือเปล่าคะ คุณคุณวังนะคะ คุณวังคะยังอยู่ไหมคะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับผมเสียงเสียงของท่านอาจารย์เบามากเลยนะทางสถานีแทบไม่ได้ยินเลยนะ
ผม
โอ
ผมได้ยินมากครับเสียงของคุณวังเอา
้
เอาเอางี้เอางี้นะฮะอาจารย์
ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผมจะเล่าเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะฟังทางทีวีนะครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่ามีคนรอฟังอยู่เป็นร้อยเลยที่นี่เดือดร้อนกันหลายพันคนนะ
เอามาเรื่องอะไร
ค่ะ
เป็นปัญหา
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เป็นปัญหาที่ประชาชนต้องรอผม
เรื่องอะไร
ค่ะ
นั่งเขารอไว้หน้าทีวีเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนนะคอยอาจารย์อยู่เนี่ย
ครับ เรื่องอะไรเรื่องอะไรตอบมา
คืออย่างนี้ที่ดินในอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะ
ครับ
สมัยก่อนก็มีนักการเมืองเอาที่ดินในอำเภอลาดยาวเนี่ยไปขึ้นกับสปก.กำแพงเพชร แล้วคนที่อำเภอลาดยาวก็ขายที่ดินต่อ ผมก็พาเอิญไปซื้อไว้ด้วยหนึ่งร้อยไร่เขาบอกว่าที่เขาเป็นพบท
ครับ
ทีนี้ก็เราก็นึกว่าเราซื้อที่ในในใบพบท ผมก็เสียภาษีพบทมาเนี่ยสิบปีแล้ว
ครับ
เอาใบสปกทุกคนเลยเอาใบสปกไปแต่กู้กับธนาคารธกส คนที่ซื้อที่เขาโอนไม่ได้เพราะที่ติดหนี้ธกส
ครับ ครับ
แต่ทที่นี่เนี่ยสปกขึ้นกับกำแพงเพชรทั้งทั้งที่โฉนดสำเนาทะเบียนบ้านอะไรอยู่นครสวรรค์
อืม
ทีนี้ก็ปรากฏว่าคนที่ซื้อที่ตรงนี้ประมาณสี่ห้าพันไร่โอนกันไม่ได้เลย เพราะว่า
เอาอย่างนี้อย่างนี้คุณ คุณเอ่อคุณวังคุณวัง
คุณวังค่ะ
มันต้องมานั่งคุยกันพูดทางโทรทัศน์ไม่รู้เรื่องหรอกผมฟังฟังมาก็ลืมแล้วแต่โดยหลักอย่างนี้ครับ ที่พอบคุณฟังนิดหนึ่งคุณฟังผมก่อน
เดี๋ยวผมดูทางโทรทัศน์ดีกว่านะครับ
เออมาคุยกัน
อ่ะค่ะอ่ะ
คืออย่างนี้อยากจะอยากจะอยากกราบไปท่านผู้ชมนะฮะ ที่สปกนี่ อยู่เขตไหนจังหวัดไหน เขาก็จะประกาศคลุมพื้นที่เช่นจังหวัดบุรีรัมย์สปกคุมอำเภอนั้นอำเภอนั้นอำเภอนั้น
ค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอนั้นอำเภอนั้นอำเภอนั้นจังหวัดนครสวรรค์อำเภอนั้นอำเภอนั้นอำเภอนั้นเขาจะครอบคลุมอยู่
ครับ
ค่ะ
ถ้าครอบคลุมที่คนมีสคหนึ่ง ก็ต้องไปร้องตอนนี้เอาออกนะ เขาก็มีกรรมการเอาที่มีสคหนึ่งเอาก็เอาออก
อืม ต้องลองเอาออก
แต่ที่พบทห้านี่ หนึ่ง ต้องรู้ไปว่าที่สปกเอามาเอามาจากไหนที่ป่าสงวนหมดสภาพแล้ว ที่สาธารณประโยชน์หมดสภาพแล้วสปกก็จะไปออกมีกฎหมายอำนาจเขาไปประกาศเป็นสปก เพราะฉะนั้นไอ้ที่พบทนี่ไม่มีหลักฐานเป็นสคหนึ่งนสสามโฉนดก็ถือว่า ไม่ใช่มันเป็นที่ของหลวง คนไปซื้อไปครอบครองอยู่ต้องเสี่ยง เหมือนอย่างเมื่อวานนี้ที่พี่น้องทางจังหวัดสุราษฎร์โทรมา มันจะไปเช่าที่เขามีพบทห้า
ค่ะ
ผมบอกไปดูนะ อยู่ในเขตป่าสงวนไหมอยู่ในเขตอุทยานไหมที่สาธารณประโยชน์ไหมถ้าอยู่นี่
ครับ
เขาเอาคืนได้นะเขาไล่ได้นะเป็นที่ของหลวง
ได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าถ้าคุณซื้อคุณอย่าไปเช่าก็เสี่ยงเอานะ อย่างกรณีของคุณวังนี่ของพี่น้องนี่ผมว่ามานั่งคุยกัน
ก็บอก ค่ะ
อย่าไปบอกนักการเมืองเอาไปขึ้นตรงนู้นไม่ใช่ราชการเขาประกาศเอง
ครับ
แล้วก็อยากจะรู้นิดหนึ่งว่าความจริงเนี่ยนคร นครสวรรค์เนี่ยสสเยอะแยะเก่งๆทั้งนั้น
นครสวรรค์ ค่ะ
ไปนั่งคุยกับคุณสุนัยจุลพงศธรนี่ก็ได้ คุณ หลายคนกำนันประสาทนี่ก็ใช่ หลายคนที่อยู่ที่นั่นรู้จักก็ไปนั่งคุยที่ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทางออกคือยังไง
ค่ะ
อย่างเอาง่ายๆผมเป็นสสเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นเนี่ยอยู่ที่บุรีรัมย์เขามีปัญหาเรื่องที่ทำกินก็มาหาเราก็ต้องข้อเท็จจริงต้องถามไทยต้องมีหลักฐานต้องใช้เวลาพอ
ครับ
ต้องใช้เวลานะ
สมควร
ต้องดูข้อเท็จจริงครับ
คะ
นะคุณวางนะถ้ามีโอกาสนครสวรรค์ไม่ไกลมาพบสถานีก็ได้ นัดมา
ค่ะ
เอาเรื่องจริงมาพูดกันแล้วก็ดูที่ช่องทางตรงไหนถ้ามันได้
ค่ะ
ก็โอเคถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเขาประกาศเป็นสปกแล้วคือประกาศเป็นที่หลวงแล้ว
ค่ะ
ครับ
การซื้อขายสปกโดยไม่ชอบเยอะแยะ
มีเยอะประเด็นแบบนี้มีเยอะ
ระวังเขาเอาคืนได้แต่ทีนี้ปัญหาว่าส่วนมากคนจนก็ได้เสร็จก็ไปขายสปก
นะคะ ค่ะ
นะครับขายก็ขายแบบเถื่อนๆนั่นแหละ
นะจริงๆเรื่องซื้อขายกันไม่ได้
ขายโดยไม่ชอบ ครับ
นะคะเราย้ำเราพูดกันทุกวันเลยเรื่องนี้
ก็มันมันมันมีมากก็
<laughs> มีทุกวัน
ก็อย่างเอาง่ายๆอย่างน้องที่ที่ทหารทรายหรือหนวดดินแดงที่บุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือพอได้มาเสร็จมันมีกฎหมายมาตราหนึ่งลองไปดูไปเปิดดู
ครับ
ค่ะ
ถ้ามอบให้แล้ว เจ้าของไม่เข้าไปทำกิน
จะมี
กี่ปี
ค่ะ
ก็ยึดคืนได้
ยึดคืน
นะถือว่าทิ้งร้างเหมือนกับประมวลกฎหมายที่ดินนี่แหละ
ค่ะ
มีโฉนดมีนสสามถ้าทิ้งร้างกี่ปีกี่ปีเนี่ย มันก็คนอื่นก็ไปแย่งกันครอบครองได้
ค่ะ นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้น
คุณวัง
เราได้ที่แล้วต้อง เข้าไปยึดถือเข้าไปทำ
ค่ะ
แต่ปัญหาว่าถ้าเป็นสปกเข้ามาประกาศ นี่เราอาจจะไปคัดค้าน
นะนะคะ
คุณคุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์จากขอนแก่นนะครับเชิญครับ คุณสมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ผมอยากถามเรื่องรับมรดกคือพ่อแม่ตายหมดแล้ว
ครับ
เด็กอายุเด็กอายุสิบปีจะรับมรดกได้ไหมครับ
คือมรดกพ่อแม่ตายเสร็จก็ หลักคือว่าหนึ่งก็ต้องไปยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดก
คือคือมันอย่างคือว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
มี มีพี่น้องอยู่ห้าคน
ครับผม
แล้วคนสุดท้องมีลูกอยู่หนึ่งคน
ครับ
แล้วพ่อแม่ของของห้าคนนี้ก็ตายหมดไปแล้ว
ครับ
แล้วห้าห้าคนนี้เขาจะแบ่งที่กันเข้าไป ก็แบ่งให้ทุกคนทุกคนแล้วคนไอ้ไอ้คนเนาะลูกของคนสุดท้องนี้ จะได้รับส่วนแบ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือถ้าพ่อตายมีลูกก็ลูกรับมรดกเรียกรับมรดกแทนที่พ่อ เขาก็มีสิทธิ์ได้รับ
แล้วแล้วแล้วเด็กอายุอายุสิบปีนี่รับรับได้ไหมครับ
ได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ได้ครับใส่ชื่อลูกไว้เลย
อ๋อ
นะครับ
คือยังไงได้หมด
คือเขาเขาเขาแบ่งเป็นแปลงแปลงห้าห้าแปลง
รับได้หมดถ้าไม่มีค่าตอบแทนผู้เยาว์
รับได้หมดครับ
รับได้หมดนะคะ
ได้ได้หมด
ครับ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 ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณมาก แต่ต้องขอชมถ้าบางทีบางคนนี่ไม่ใช่ที่ของของพ่อแม่แล้วไปแย่งกันมรดก
ค่ะ มาแย่งกันค่ะ
นะครับบางทีคนที่ได้ไปแล้วไอ้พี่ชายได้ไปแล้ว
แต่ได้อีก
นะครับไอ้ของน้องนี่มันเคยมีอย่างนี้
ค่ะ
ผมเคยสู้คดีมา ลูกสุดท้องนี่ เลี้ยงดูพ่อแม่ไอ้คน
เล็ก
ครับ
เล็กเนี่ย
ค่ะตัวเล็ก
ไอ้พี่คนโตเอาไปหมดแล้วยักให้เป็นออกโฉนดให้หมดแล้ว
ครับ
เกิดมาก็ที่ดีวัวฝูงที่ไร่ที่นามีบ้านมียุ้งฉางก็ไอ้คนนี้ตายให้คนนี้แต่ยังไม่ได้โอนให้
คนเล็กดูแล ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นนสสาม
อืม
พูดแต่ปากใครก็รู้เออกูจะให้อีกคนนี้แหละอีกคนนี้แหละทุกคนรู้หมด
ให้คนนี้ ค่ะ
ไอ้ความโลภพอพ่อแม่ตายเสร็จไอ้
มาของน้อง
ที่มันแย่งเอา
พี่ๆก็ จะหามรดก
แย่งน้องอีก
เพราะฉะนั้น สู้ไปโอ้โหกว่าจะชนะนี่ก็เหนื่อย
ค่ะมีสายเข้ามานะคะ
คุณรัตดาพรจากชลบุรีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับ
คุณระดาพร
อ๋อสายสายหลุดสายหลุดนะครับ
อ่าหลุดนะคะเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่นะคะค่ะอ่าต่อ
ผมมาใหม่ ทีนี้ที่ว่าทำไมถึงชนะเพราะอะไร
ค่ะ
ที่ยังเป็นนสสามเราก็ไปบอกว่าการครอบครองเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกคนรู้ว่าจะพ่อแม่สั่งไว้ให้อีกคนนี้ให้คนนี้แต่ยัง
คนนี้
ไม่ได้ไปโอนเพราะงั้นแต่ไม่ได้โอนเขาถือว่าเมื่อให้แล้วก็ครอบครอง
ยังไม่ ค่ะ
ครับ
เสียภาษีบำรุงท้องที่กับชื่อของไอ้ลูกคนคนสุดท้องเนี่ย
น้องก็ ครอบครองมา เล็ก ค่ะ
ให้ศาลเห็นว่าโอ้เขาให้ไปแล้วให้ก่อนตายเพราะฉะนั้นไม่ใช่มรดก
ค่ะ
ศาลเชื่อผมให้ผมชนะ
ค่ะก็พี่ๆก็
แต่ต้องระวังนะถ้าเป็นโฉนดเนี่ยยุ่ง พิสูจน์เรื่องการนั่นยากเพราะงั้นถ้ามีอะไรขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดทำเป็นหนังสือไว้ นะครับทำ
เขียนเป็นไปลายลักษณ์อักษรไว้ก่อนเลยเขียนเองนะคะ
ได้เขียนเองก็ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเขียนก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าให้ดีไปอำเภอ
ค่ะ
ถ้าอยู่กทมไปที่เขตจะยกที่ให้ใครให้ใครไหน
ไปทำเรื่องที่เขตไว้ก่อน
เพราะอะไรรู้ไหม คือถ้าทำเองเขียนเองเดี๋ยวก็หาว่าไอ้คนไม่ได้ก็จะไปฟ้องศาลไปบอกทนายพ่อแม่ตอนนั้นโอ้จะตายแล้วไม่รู้เรื่องสติสัมปชัญญะเอาไปจับมือไปกด
เขียนกันมาเอง ค่ะ เขียนพ่อแม่เขียนไม่ได้ปั๊มเลย
หรือไม่ก็เออ เอาพ่อแม่เอาปืนไปบังคับให้แกเซ็นชื่ออย่างนี้มันจะทำให้ทำให้พินัยกรรมมันเป็นโมฆะ
โมคะ
ครับ
เพราะการทำสัญญานะครับทำนิติกรรมต่างๆ ต้องคนทำต้องมีสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
ทำด้วยสมัครใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ถูกขู่เข็นบังคับหลอกลวง
ค่ะ
เหมือนเราไป นี่เดี๋ยวก็จะเขียนอย่างคดีอาญาเนี่ยไปถูกหลอกลวงให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ไปเบิกให้การต่อตำรวจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บังคับเนี่ยไม่ได้สัญญาเอคำให้การใช้บังคับไม่ได้
นะคะ
ครับเนี่ยคุยไป
ยังไม่ทัน <laughs> หมดเวลาอีกแล้วอ่ะ
หมด เออมันต้องต่อเวลาอีกแล้วมั้งเนี่ยต้องขอต่อเวลาอีกแล้ว
<laughs> ไวจังเลย <laughs> ค่ะ
ครับวันนี้ผมทั้งสามและก็ทีมงานขอลาไปก่อน
พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ